คุณผู้ชมครับที่นี่คือวัดบางกุ้ง หรือว่าค่ายบางกุ้งนะครับ อยู่ที่อำเภอ บางคนทีจังหวัด สมุทรสงครามนะครับคุณผู้ชม ค่ายบางกุ้งนะครับคุณผู้ชม มหัศจรรย์จริงๆนะครับต้นโพ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปดูเหล่าทหารหารตรงที่เป็นรูปปั้นทหารนะครับ ของ
วัด
วัดบางกุ้ง หรือว่าค่ายบางกุ้งนะครับ นี่คือวัดบางกุ้ง หรือว่าค่ายบางกุ้งนะครับ นี่มีรูปปั้นของเหล่าทหารหารนะครับ
เรานั้นก็ได้ซื้อที่ดินเอาไว้ใหม่ กับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีแบงค์ร้อยแลกแบงค์ย่อยได้นะ เราจะได้ทำบุญกันได้สะดวกเพราะว่าภายในโบสถ์โพนั้น ก็ได้มีการจัดตั้งองค์